สวัสดีครับกลับมาพบกับ Catch5 วันนี้ผมก๊อฟ Catch5 จะมาแนะนำเทคนิควิธีการถ่ายรูปภาพด้วยแอป TikTok บน iPhone ได้ง่ายครับณปัจจุบันนะครับแอป TikTok นะครับนอกจากการดูคลิปต่างๆนะครับอีกฟังก์ชันหนึ่งสำคัญที่อยากแนะนำว่าต้องใช้เลยก็คือการถ่ายรูปครับเพราะว่าเวลาถ่ายรูปบุคคลครับรูปคนเนี่ยนะครับแอป TikTok เนี่ยจะมีฟิลเตอร์นะครับในการใช้งานแต่งตกแต่งรูปภาพได้ง่ายที่สำคัญถ่ายปุ๊บตกแต่งปุ๊บเนี่ยเราสามารถใช้งานได้เลยนะครับแต่บางคนอาจจะยังไม่เคยรู้ว่าขั้นตอนในการใช้งานตรงนี้ทำยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันครับแต่ก่อนจะไปชมฝากกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับอยากจะได้แสน sub ผู้ติดตามในปีนี้นะครับฝากเป็นกำลังใจเรานะครับเอาละนะครับเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนในการใช้งานการถ่ายรูปด้วยแอป TikTok กันดีกว่าครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการถ่ายรูปด้วยแอป TikTok บน iPhone ได้ง่ายๆครับก่อนอื่นนะครับเวลาเราถ่ายรูปนะครับบน iPhone ใช้กล้องปกตินะครับลองกดไป เนี่ยฮะก็จะเห็นต้องยอมรับว่าโอ้โหหน้าก็ สดจริงๆนะฮะอันนี้ก็คือผิวเพลนี่ก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเรายังไม่ได้ถ่ายฟิลเตอร์นะเลือกโหมดบุคคลแล้วกันภาพถ่ายบุคคล เราดูซิปรับขึ้นมาไหมนะครับนี่ก็คือเฉดสีที่มีการปรับเนาะนะครับอันนี้คือใช้กล้อง iPhone ปกตินะครับเราสามารถเลือกได้นะครับจากแอปตัว iPhone นะคราวนี้เรากลับกันคราวนี้เรามาดูในส่วนของแอป TikTok กันบ้างกดไปที่แอป TikTok ครับ เมื่อเราเข้ามาในแอป TikTok นะครับให้เรากดเครื่องหมายบวกครับ เห็นอะไรไหมฮะโอ้ผิวหน้าพี่ก๊อฟเนียนขึ้นมาชัดเจนเลยเห็นไหมนี่นะครับเพราะเรากดในตัวของ Effect Filter อยู่นะครับตอนนี้นะครับเราเปิดอยู่ถ้าเรากดปิดนะครับเนี่ยอาจจะไปหน้าปกตินะครับถ้าเรากดเปิดปุ๊บ เห็นภาพชัดเจนว่าทำไมถ่ายบุคคลมันถึงแบบเฮ้ยถ่ายรูปด้วย TikTok แล้วมันหน้าเนียนมากเลยเพราะมันมีฟิลเตอร์โดยอัตโนมัติเลยนะครับในการเกลี่ยนะครับแล้วสามารถปรับแต่งได้เนี่ยฮะ จะให้หน้าโอ้โหเนียนขนาดไหนเนี่ยปรับได้เลยนะครับ รูปคางอะไรพวกนี้เราสามารถปรับได้นะครับเนี่ยเห็นไหม เมื่อเราปรับเสร็จเรียบร้อยนะครับถ้าชอบก็กดใช้งานได้เลยแต่ถ้าเกิดไม่ชอบนะครับเรากด reset มันนะครับละทิ้งนะครับ แล้วก็กดให้เป็น standard ของเขานะ ปกติพอเราเสร็จแล้วเสร็จเรียบร้อยนะครับเรากดถ่ายสมมติเรากดถ่ายรูปปุ๊บ เมื่อเราถ่ายรูปเสร็จเรียบร้อยนะครับเราสามารถปรับฟิลเตอร์ได้อีกนะครับก็คือให้มาที่ลูกศรลงครับลูกศรลงนะ นะครับตกแต่งนะครับฟิลเตอร์ได้เพิ่มด้วยนะกดฟิลเตอร์ครับกดฟิลเตอร์นี่ นะครับภาพถ่ายบุคคลนะมันจะเลือกเป็นภาพถ่ายบุคคลแนวนอนอาหารได้ด้วยนะฟิลเตอร์แบบไหน ชอบภาพแบบไหน นะครับ เราสามารถปรับได้ถ้าเกิดเราไม่เอาก็กลับมาเหมือนเดิมนะอันนี้แล้วแต่นะครับสุดท้ายก็คือถ่ายเสร็จเรียบร้อย จะเซฟยังไงจะแชร์ยังไงนะครับคราวนี้ก็กดไปที่หัวข้อแชร์ครับกดไปที่หัวข้อแชร์นะครับ ตัวนี้นะครับจะมี2หัวข้อนะครับหัวข้อแรกคือบันทึกพร้อมลายน้ำบันทึกพร้อมลายน้ำก็คือบันทึกเก็บไว้ในอัลบั้มของเรานะครับกับโพสต์เพื่อบันทึกโดยไม่มีลายน้ำนะครับมี2อันครับคือถ้าเกิดต้องการให้มีลายน้ำสามารถ โพสต์เพื่อบันทึกแบบไม่มีลายน้ำได้นะครับก็คือไม่ต้องการให้มีรายชื่อเราลายเซ็นเรานะครับของแอป TikTok นะครับแต่ต้องการมีรายชื่อก็กดออกไปครับ ปึ๊บนะครับ เสร็จแล้วเรามาดูในส่วนของตัวรูปภาพครับ นี่ฮะเราก็จะได้ตัวนี้มานะครับเห็นไหมก็จะมีชื่อนะครับเป็นในส่วนของ Account เรานะครับเพียงเท่านี้เลยนะครับง่ายๆนะครับ เราสามารถกดแชร์แล้วครับนะครับโพสเพื่อบันทึกไม่มีลายน้ำก็กดแบบนี้ปุ๊บนะครับ มันก็จะไปอยู่ในเรื่องของโปรไฟล์เรานะครับอันนี้เห็นไหมโพสลงไปปุ๊บ เราไปดูที่โปรไฟล์เราเห็นไหมก็จะมีรูปเราขึ้นมาแต่ไม่มีลายน้ำเนี่ยนะครับเลือกได้2แบบนะครับ ชอบแบบไหนก็เลือกแบบนั้นนะครับ แล้วกดบันทึกอีกทีก็ได้นะครับตรงนี้เราสามารถเลือกได้เอ้ยบันทึกเป็นรูปภาพนะครับเก็บไว้ปุ๊บ นะครับเห็นไหม อันนี้สามารถใช้ตัวแอป TikTok ในการถ่ายรูปได้นะครับก็ต้องยอมรับว่าตัวแอป TikTok เนี่ยนะครับวิธีการถ่ายรูปบุคคลเนี่ยนะครับคนเนี่ยนะ มีเรื่องของรายละเอียดพวกฟิลเตอร์นะครับเขาเรียก AI ช่วยเลยนะคำนวณผิวเผลอให้เลยนะอันนี้ก็ทำให้เราถ่ายรูปกับ รูปภาพบุคคลเนี่ยดูหล่อขึ้นดูสวยขึ้นทันทีนะใครที่ยังไม่เคยใช้งานแอป TikTok ในการถ่ายรูปนะครับลองนำเทคนิคนี้ไปใช้งานกันดูนะและนี่ก็เป็นเทคนิคดีๆนะครับที่มาฝากกันในวันนี้ถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วด้วยนะครับและอยากเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาคลิปดีๆแบบนี้นะครับสามารถกด Super Thanks นะครับเพื่อเป็นทุนทรัพย์ในการพัฒนาช่องต่อไปนะครับสิ่งสำคัญก็คืออยากให้ช่วยกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับอยากจะได้แสน sub ผู้ติดตามในปีนี้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Catch5 ครับ